สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับแฟนคลับแฟนช่องเนาะ พ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับ มื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันพฤหัส ที่สาม ของเดือนเมษายนเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้แล้วมอแล้วจ่อแล้วพี่น้อง มอสิได้กลับบ้านกลับซองเขาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยอีกบ่กี่มื้ออีกอาทิตย์เดียวพี่น้องก็คงสิเดินทาง นะครับเนาะคงสิเดินทางไปทุกจังหวัดทุกอำเภอ นะครับ เพื่อกลับบ้านกลับซอง หาพ่อหาแม่หาลูกหาหลานพี่น้อง นะครับบ้านที่เราเคยอยู่เคยเช่า นะครับ จังได้ก็สู่อีสานบ่ได้พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่จังได้ก็สร้างอีสานเป็น เมืองที่น่าอยู่ที่สุดพี่น้องนะครับ กินคนสาบควายพี่น้อง นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง อีสานดีที่สุดพี่น้องนะครับในใจเนาะเฮากับผูกพันกับอีสานมาโดนพี่น้องเฮาเป็นคนอีสานผูกพันมาโดนเปิ้น อ่าจังหวัดใดผูกพันก็สิบ่ต่างกันดอกพี่น้องเนาะ บ่ต่างกันดอก นะครับอีสานไทย นะครับบ่ว่า อ่าประเทศใดก็สร้างพี่น้องผูกพันคือประเทศบ้านเขาบ้านไผบ้านมันนะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนั้นแหละพี่น้อง นะครับ มื้อนี้พ่อใจดีสิมามอบโชค มอบลาภให้พี่ให้น้องเด้อเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ ให้เป็นทุนเป็นห้อนเดินทางกลับบ้านกลับซองค่าใส่ใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวมอบโชคให้วันศุกร์ที่สี่เมษายนสองห้าหกแปดพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวใส่วันที่กันก่อนพี่น้อง จังไปมอบโชคให้กัน วันที่สี่ เมษา นะครับ สองห้า หก แปดพี่น้องนะครับ วันที่สี่เมษายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่อุดรพี่น้องนะครับนะ เดี๋ยวไปเบิ่งของปู่อุดรกัน ลาวพัฒนา นะครับ ลาวพัฒนานะครับ ปู่ อุดร นะครับ ปู่อุดรนะครับผม นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งวิ่งบนล่างกันเนาะ ว่าปู่เพิ่นวิ่งบนวิ่งล่างอีหยังพี่น้องที่ได้เอาไปพิจารณากันแต่เนิ่นๆ ไปประกอบกับความฝันนะพี่น้องนะ วิ่งบนล่าง แนวทางของเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ของปู่นี่ก็บ่ธรรมดาพี่น้องนะครับ บ่ธรรมดาเลย พี่น้องครับไม่ธรรมดา นะครับ เข้าตลอดทุกงวดพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องพิจารณา เบิ่งเอาอาจารย์ใดมักสำนักใด ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่นไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ยามเพิ่นลงคลิปสิได้เห็นพี่น้องนะครับ ปู่อุดรวิ่งบนล่างพี่น้องนะครับ สาม กับห้าพี่น้อง นะครับนี่คือแนวทาง ของปู่อุดรนะครับ จับคู่ให้พี่น้องเสร็จสับเรียบร้อยมือนี่แหละพี่น้องนะครับ นี่พี่น้อง นะครับ มาเบิ่งย้อนหลังพี่น้องย้อนหลังของวันที่สอง ฮะพี่น้องเอ๋ย อืมย้อนหลังของวันที่สองเนาะ นะครับ วันที่สองเมษายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่อุดรวิ่งบนล่าง สองกับแปดพี่น้อง จับคู่สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองห้า แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ดพี่น้องแนวทางออกหกศูนย์เก้ากับศูนย์หกหลุดเด้อพี่น้องนะ เพราะว่าอย่างเดี๋ยวเพิ่นแก้ไขให้ไหมพี่น้อง แนวทาง แก้ไขให้ไหมแน่นอนพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งแนวทางของปู่เพิ่นจับคู่หยังให้พี่น้อง นะครับปู่อุดรจับคู่อะไรพี่น้อง นะครับปู่อุดรจับคู่หยังพี่น้อง ปู่อุดรจับคู่เนาะ นะครับสาม หนึ่ง สาม สี่ สาม แปด สาม เจ็ดพี่น้อง นี่คือของปู่อุดรพี่น้องนะครับจับคู่ให้พี่น้องเสร็จสับเป็นเรียบร้อยชุดที่หนึ่ง นะครับ นะครับ พี่น้องครับมาเบิ่งชุดที่สองพี่น้องเพิ่นสิจับหยังให้ คือหรือบ่คือ ถือตา ถือใจพี่น้องบ่นะครับ ชุดที่สอง ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า แปด นะครับ นี่คือแนวทางของปู่อุดรจับคู่ให้พี่น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อยู่กับการตัดสินใจการพิจารณา ของพี่น้องนะครับ พิจารณามักบ่มัก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันพี่น้องนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเนาะแต่ว่าผ่านแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันพี่น้องให้กำลังใจ อีกสักวันหรืออย่างไรก็ได้มาหาเพื่อนพี่น้อง วันที่สี่เมษายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่อุดรวิ่งบนล่างสามกับห้าเด้อ จับคู่สามหนึ่ง สามสี่ สามแปด สามเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าแปดพี่น้อง นะครับ อย่างไรก็ฝากปู่อุดรไว้นั่นแหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ